ถ้าตระกูลชินวัตรเชื่อเหมือนคนชาวบ้านเขา
ฮะ
ว่าลูกสาวตัวเอง จะถูกสั่ง ให้พ้นจากหน้าที่ ผมคิดว่าวันก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัย คุณแพทองธารก็อาจจะลาออก เสียก่อน
อ่า
<coughs> ลาออกก่อนเนี่ยมันก็มีข้อดีสำหรับแพทองธารเองก็คือว่า
ครับ
ศาลก็ไม่รู้จะตัดสินใครก็ต้องจำหน่ายคดีไป
ก็จบ
เพราะฉะนั้นก็จบพอใกล้ๆเนี่ยก็จะมีการเถียงกันว่ารักษาการยุบได้หรือไม่
ครับ
ถ้าเขา ตัดสินว่าแล้วก็เชื่อว่ายุบไม่ได้อันนั้นก็คือจบไป
อืม ครับ
ก็ก็คงจะต้องมีทางเลือกเดียวก็คือไปดันชัยเกษม แต่ถ้าบอกว่ายุบได้หรือว่าทางเพื่อไทยบอกว่ายุบได้
ครับ
ผมคิดว่าเขาอาจจะตัดสินใจยุบสภาเพราะว่าการยุบสภาเนี่ย คือหรือไม่ก็อาจจะลากไป ลากไปจนกระทั่งงบประมาณผ่านก่อน อ่างบประมาณผ่าน
ก็เป็นรักษาการเนี่ยอยู่ไป
รักษาการจนกระทั่งงบประมาณผ่าน
ครับ
จากนั้นก็ยุบสภาถ้าเขาจะจะยุบสภาก็คือว่า เวลาที่เขามีโอกาสทอง
ครับ
ถ้าเขาเชื่อว่ายุบได้ก็คือหนึ่งเดือนก่อนที่จะมีการหานายกใหม่ นะอันนั้นคือโอกาสทองสุดท้าย
อืม
ทีนี้เนี่ยยุบสภาเนี่ย มันมันเป็นผลบวกกับเพื่อไทยยังไงก็เป็นผลบวกเพราะว่าเขายังคุมอำนาจรัฐอยู่ไง
ที่อาจารย์วิชัยพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมีโอกาสจะยุบสภาได้เหมือนกันเหรอฮะ
คือเขาก็จะยุบสภาแต่ว่าผมว่ายุบสภาเนี่ยเจอขวากหนามเยอะแน่คนร้องเนี่ยแน่นอนที่สุดร้องอยู่แล้วเพราะเลขากฤษฎีกาเนี่ยก็เปิดทางไว้ไงโต้แย้งไว้ไงเพราะฉะนั้นคุณจะยุบได้ไหมก็ยุบได้เพราะ
อ่าอ่า
ความเห็นของเลขากฤษฎีกามันไม่ได้เป็นข้อยุติ
ครับ
มันยุติที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
มันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ฟังก็ได้
หรือไม่ หรือไม่งั้นเพื่อไทยเขาอาจจะงี้ก่อนไหมฮะว่าก็ให้คุณภูมิธรรมเนี่ยรักษาการไปก่อนแล้วก็โหวตเลือกนายกใหม่ดันอาจารย์ชัยเกษมขึ้นถ้าไปต่อได้ก็ไปไปต่อไม่ได้ก็ค่อยยุบอ่ะ
อาจารย์ชัยเกษมเนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นนะผมดูโหเองแล้ว